จริงๆผมมีอยู่คำหนึ่งครับที่ได้ยินอยู่บ่อยๆก็คือวางใจใหม่ครับคำนี้ความหมายมันคืออะไรเหรอครับพระอาจารย์
วางใจใหม่ ถ้าพระอาจารย์มองในคำคำนี้ก็เห็นเป็นว่าการวางสิ่งที่ไม่ดีแล้วเริ่มสิ่งที่ดีเป็นการได้อาศัยการวางอดีตวางอนาคตแต่กำหนดอยู่กับปัจจุบันนะคำคำนี้ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเออปัจจุบันนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วฉะนั้นการที่จะวางได้ก็ต้องอยู่กับปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะสามารถวางได้จริงๆคำว่าวางได้จริงๆในที่นี้คือการเห็นตามความเป็นจริงได้ว่าอดีตก็ตามอนาคตก็ตามเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทั้งสิ้นแต่เริ่มทุกอย่างภายใต้ความเป็นปัจจุบันพระอาจารย์จึงใช้คำว่ามีสติทุกลมหายใจปัจจุบันสำคัญที่สุดหยุดอะไรอาวรณ์ไม่อะไรอาวรณ์ทั้งอดีตและอนาคตแต่อยู่กับปัจจุบันให้ได้จึงเป็นการวางใจใหม่เริ่มใหม่ที่ปัจจุบันดีที่สุดขณะที่ยังหายใจอยู่นี่แหละ
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมลมหายใจเป็นการวางเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคือลมหายใจที่มีอยู่